วันนี้เห็นดินแห้งเราก็เลยมาลดน้ำกัน เห็นกิ่งเล็กๆกิ่งหนึ่งเสียบไว้ มันหักตั้งแต่วันแรกที่เราเอาสาคูลงมาปลูกนะคะ เลยเอากิ่งนี้มาชำค่ะ พีทมอสผสมขุยมะพร้าวนะคะ เอามากดใส่กระถางให้แน่น นี่ได้แล้วค่ะ ทำแบบรวดเร็วนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำมาลดนิดหน่อยนะคะ ลดพอให้ชุ่มนิด เมื่อรดน้ำเสร็จแล้วเราก็เตรียมถุงพลาสติกมาใส่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำมาวางไว้ในซุ้มของเราเองนะคะ อี พี ต่อไปเราคอยติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ